โอเคครับ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ part สองนะครับของ การ cast Game F E A R สอง Project Origin นะครับผม อ่าเราก็จะมาเล่นต่อกันนะครับ เมื่อกี้ผมก็ค่อนข้างจะหลอนประสาทพอไปสมควรแล้ว เอ่อที่ผมอันนี้คือผมเล่นต่อเลยนะ เพราะว่า แต่ว่าผมอัพลง YouTube ได้แค่ สิบห้า นาทีไงครับ ผมเลยต้อง อ่าซอยๆคลิปนิดนึงนะฮะเอ่อแต่ก็ผมไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าถ้าผมโหลด from last save เนี่ย ผมจะไปโผล่ตรงไหน นะฮะต้องเข้าใจโอเค งั้นมาต่อกันเลยนะครับผม โอเค อาจจะกระตุกนิดนึงนะครับ compress compress ไฟล์วิดีโออยู่นะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ยิงทะลุกล่องเลยเหรอทะลุกล่องเลยอ่ะโอ้โห เข้าหัวผมเลยเนี่ย อืม มา เอ้ย อุ้ย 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 ใครยิง อุ้ย อืมหืมซ่าซ่าจริงๆ อ่า ได้เลือดได้เลือด แล้วผมจะสามารถเก็บเกาะได้ที่ไหนไหมเนี่ย ช่างมันเถอะ โอเคงั้นไปกันต่อนะครับ
I'm not running into much resistance.
Me neither. Guess they're all going after Bucket.
ก็ ก็มันมาทางนี้กันหมดนะ <laughs> แล้วจะไปเยอะได้ไงเราเฮ้ย อุ้ย หืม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  หืมเอ๊ะ มันเอา save game มาทำให้ผมหลอนเหรอ ใช่เหรอ โอเค ช่างมันเถอะ งั้นเราคงต้องไปทางนี้ต่อ เอ้า ล็อกก่อน แล้วจะให้ผมไปทางไหน อ๋อ กระจก ฮึช อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม ตกไปซะไอ้ อ่าแล้ว กระโดดเหรอ อุ้ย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 ตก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  โอ้ย เอ้ย ติด ติด โอ้ ไม่เอานะ ผมท่อลม ท่อระบาย โอ้ shit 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 โอ้โอเค ยังไม่มีอะไรใช่ไหม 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 มันมีแล้วแหละ มันมีแล้วแหละ มันไม่ ไม่เอา ไม่ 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 ไม่นะ ไม่ ไม่นะ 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 โอ้เฮ้ย โอ้ย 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 ไม่ดู ไม่ดู ไม่ดูแล้ว ไม่ดู โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย ตกมาที่ไหนเนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ ไม่ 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 โอ้
I just picked you up on the security system.
โอ้ โอ้
Be careful. There's a lot of them.
โอ้
Head for the master bedroom.
โอ้ย โอ้ย
There's a hidden door.
โอ้ย โอ้ย โอ้ยแป๊บนึงนะ โอเค โอเค ต่อ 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 โอเค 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 แล้วจะไปไง เอาน้ำอีกเหรอ โอ้ย เอ้า ทางนี้ป่ะเนี่ย โอ้ท่อ โอ้ยทางนี้ป่ะเนี่ย ไม่อยากเข้าอ่ะเดี๋ยวเจออะไรไม่ดี โอ้ไม่เอานะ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 โอ้ยโอ้ ใจเย็นๆเนาะใจเย็นๆเนาะนายใจเย็นๆเนาะใจเย็นๆเนาะ ALMA ครับผมขอร้องนะครับ หยุดหลอนผมหน่อยเถอะครับแล้วมันท่อลมอีกแล้วหรอวะเนี่ย ไม่เอานะอย่าอย่ามีอะไรนะอ๋อนี่มาทางเดิมนี่ว่ะ เอา เอา โอเคทางนี้มั้ง โอเค เอาไม่ใช่เหรอ โอเค ทางนี้แล้วกัน ชักกลัวแล้วนะ โอ้ย save Game แม่งกับพริบทีนี่โอเค ไม่มีแล้วนะ หัวแตกไปหัวแตกไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสเต็ปเซียนสเต็ปเอ้ยเอ้ยติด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 เฮ้ยย่ออ้อสไลด์ <laughs> Game นี้นี่สไลด์สนุกสุดแล้วครับขอบอกอะไรช่างมันเถอะ โอเคแล้วทางไหนต่อล่ะ นี้มีไหม ล็อกอีกแล้ว กลัวขโมยกันหรือไงเนี่ยฮะล็อก ไม่ล็อกโอ้กำลังจะบอกเลยว่าล็อกหรือเปล่า โอ้ยไม่เอานะอย่าอย่าอย่ามีเสียงนี้เลยนะขอร้องเอออุ้ยไม่ฟัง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 ไม่วิ่งวิ่งวิ่งอุ้ยวิ่ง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 ยิงยิง โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 อุ้ย
Harlan, this can't go on. She's too dangerous.
You're telling me to seal my daughter away.
ฮาเลนเวสเป็นคน ที่อ่า
You knew it'd come to this. We both knew.
ALMA เป็นลูกของฮาเลนเวสนะครับ อ่านะครับ อ่าอ้าวเออมีทางนี้ด้วยเหรอ อ่า
Sergeant Beckett, where's the rest of the team? We don't have much time. You and your squad are the only hope of stopping ALMA.
นี่ครับคือเหตุการณ์ของภาคแรกนะครับ ตอนสุดท้ายของภาคแรกนะ
My God. It's her. Stubborn son of a bitch probably just killed us all. Sergeant Beckett, what's wrong?
อ้าว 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 เฮ้ย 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 ไม่เอานะ อย่างนี้ไม่ ไม่ ไม่เล่นนะ เฮ้ย ไม่เล่นนะ เฮ้ย ไม่ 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 เฮ้ย วิ่ง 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 ยิง ยิง วิ่ง วิ่ง ไม่สนแล้ว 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 กระโดดได้ไหม ไม่ได้ กระโดดไม่ได้ เอาติด เอา เอา
What the hell was that?
นั่นคือเหตุการณ์ของภาคแรกนะครับ ตอนจบภาคแรก
Did we just get duped? My God.
โอ้ย นี่คือเหตุการณ์หลังจากจบภาคแรกนะครับ ตอนเกิดระเบิดขึ้นนะครับ ใครอยากรู้ก็ลองไปเล่นภาคแรกนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นภาคแรก เราบุรุษชุดดำก็เข้ามาหาผม
Get them aboard.
พร้อมกับ
We don't have much time.
ผู้หญิง Award Unlock Complete Sanctuary หรือ โอเค โอเคแล้ว
Eyes are still dilating.
He's reacting to the meds.
Check the dosage. This shouldn't be happening.
If that doesn't work?
One moment. Hold the lidocaine and check his pressure. Damn it. Grab the crash cart.
โอ้ อะไรวันนี้อ่ะ
He could be in V fib. Charge to two hundred. No, no, make that three hundred. He's alive, but we're moving too fast. We, we need to...
That did it.
Yep, got it.
Stand by with that morphine. Four mags.
Where are we at, Doctor York?
It's tachycardic. We need to stabilize before progressing.
There's no time.
He's unstable. Progressing now would be a mistake. You're putting...
We have no choice, Doctor York. Continue.
Set to three hundred. You'll feel a little pinch. Now.
โอ้โห หึ โอเค Interval ศูนย์สอง นะครับ อ่า มิส อ่า เรามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เหมือนจะโดนทดลองอะไรบางอย่าง Patient embarked recovering from the อืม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  ห้ามให้ คนไข้ออกจากห้อง อุ๊ย ไม่ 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 ฉันไม่เข้าห้องน้ำแล้ว ก็คิดว่าฉันปวดอยู่นะ แต่ไม่แล้ว ไม่เอาแล้ว โอเค อุ้ย ถอย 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 อุ้ย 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 โอ้ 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 ว้าว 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 ฉันเกลียดโรงพยาบาลที่สุด เลย รู้ไหม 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 อืม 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 อย่า อย่ามา อย่า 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 วิ่งแล้วเว้ย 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 ไม่สนแล้วเว้ย โอ้ย เงา วิ่งแล้วเว้ย วิ่ง โอ้ย แค่เพดาน ไอ้บัตรเลือด วิ่ง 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 โอเค โอ้ย รอย รอยเลือดเนี่ยนะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ อันไหนละ โอ้ย ผม โอ้ ปิดอีก โอ้ย ให้ผมไปทางไหนเนี่ย อู้ย โอ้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 ย โอ้ย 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 เป็น Game ที่ผมเล่นแล้ว ผมเหนื่อยมากเลย นะฮะ อืม ห้องน้ำ ไม่ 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 ฉันรู้มันต้องมีอะไรอยู่ในนั้น โอ้โอ้ โอ้ ใครวะเนี่ย โอ้วิ่งหนีแล้ว
Sergeant Beckett! Thank God you're okay. I'm sure you have a lot of questions. I'll explain everything later. Right now, we need to get you to the T A C lab. Hurry, and be careful. Vanek's men are attacking the facility.
อ่า
Can't believe he'd go to this extreme to cover up evidence.
อ่า ไม่รู้เรื่อง แต่รู้ว่าให้ get to the tech lab ก็โอเค นะครับ อ่า โอเค อุ๊ย ไปทางไหน ทางนี้สินะ อืม อืม อย่า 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 โอ้ย อย่าหลอนได้ไหม อ่ะ urgent warning urgent warning
Careful, Sergeant Beckett. You're about to stumble into an ambush.
This is a secure channel. Identify yourself. He must be monitoring us on the security cameras.
Security camera แล้วมันอยู่ไหนล่ะครับ ผมไม่เห็นนะมันมี โอ้ย เพดาน โอ้ โอเค มันเซฟละ เป็น part สองที่หลอนจิตหลอนใจผมมากนะครับ โอเคครับ งั้นไว้ค่อยเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันครับ รอนก็ดึกแล้วนะฮะ อืม เดี๋ยวไว้ผมเล่นต่อพรุ่งนี้แล้วกันนะ ยังไงก็ อ่า ฝากคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ขอให้นอนหลับฝันดีทุกคนเลยนะครับผม ผมรู้ว่า อาจจะไม่น่ากลัวมากสำหรับบางคน แต่สำหรับผมมันค่อนข้างจะน่ากลัวเลย เพราะเสียงมันดังกว่าที่ได้ยินจริงๆมาก โอเคครับ งั้นก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม แล้วพบกันต่อไปใน part สามนะครับของ F E A R สอง Project Origin นะครับ ไว้เจอกันครับผม